ขึ้นขนาดแล้วก็เขียวขึ้นเลย
ครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีเอ่อต่อต่อนะป้าอ้อยนะสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีป้าอ้อย
จ้า สวัสดีจ้า
อ่าอันนี้เจ้เจ้สวนค้า
<laughs> พาเขามาส้มสวนทางงามๆเลยจ้ะ
<laughs> มันเป็นเจ้เลย อันนี้ค่าเดือนเดือนจักมือของเฮ้
เดือนได้สองสามมื้อแล้วนี่
โอ้หนึ่งเดือนสามวันครับนี่ครับป้าดครับพี่น้อง
นี่ที่ละนอนนี่
ข่าเกษตรแดงใหญ่คือเก่าแหละครับเอ่อหนึ่งเดือนกับสามสี่มื้อเนาะ
จ้านี่กำลังแตกหนองงามๆเลยจ้ะนี่
นี่แม่ต้นอันเงานี่เงานี่ก็แม่นต้นต้นนี่ก็แม่นต้นไม้แม่นบ่
แม่ต้นไม้
ต้นไม้หมดเลยครับพี่น้องคือว่าอันเก่านี่นี่ปาดถิ่มหมดแล้วครับพี่น้อง
ต้นไม้ อันเก้าปลาทิมเบิดเลยจ้ะ
นี่ปาดถิ่มหมดแล้ว
มีแต่หน่อไม้แท่งขึ้นเบิดนี่จ้ะนี่นี่ก็กำลังขึ้นนี่จ้ะนี่
ปา ดพูดแล้วครับ
นี่ เดือนหนึ่งบัด
ให้ว่าซ้ำคันแม่นเฮามีหลายๆจังหน่อยนี่คันเดือนเดือนอายุเดือนกว่านี่ ก็ขายได้เห็นบ่
แม่นค่ะแม่น
ขายได้แล้วแต่ว่าเฮาบ่ขายหลาย
จ้ะ
เออขายได้แล้วว่าเพิ่นนี่
ถ้าปลูกหลายนี่คือขายได้เลยจ้ะ
ขายได้เลยคันเฮาปลูกจักร้อยกว่าจังซี่ครับ
แม่น
อายุเดือนเดียวได้ครับพี่น้องนี่
ร้อยกว่านี่ทำได้ได้เดือนหนึ่งก็ประมาณตกเข้าไป
อ่า เออ เออ
หมื่นสองหมื่นอยู่เลยจ้ะ
ร้อยกว่า โอ้เดือนเดือนนึงนี่คันคันร้อยกว่า
แม่นค่ะแม่น
โอ้ทำได้ได้ให้เฮาอยู่หมื่นสองหมื่นหมื่นกว่าเนาะ
คันถ้า แม่นคันถ้าปลูกได้สองเดือนขึ้นไปนี่ สองเดือนขึ้นไปนี่เนาะซ้ำนี่ขายได้ซุมื้อนี่เฮาก็วนเวียนซับก้อนนั่นก้อนนี่
เออมันก็แตกมานำซุมื้อเด้เห็นบ่
จ้ะ นี่มันก็แตกขึ้นมานำซุมื้อสิเห็นบ่นี่
อ๋อ ครับ
มันสิบ่เลือกยามมีหน่อนะจ้ะเพราะมันสิมีอยู่ตลอด
อืม ครับ
มันขึ้นอยู่กับการเฮาเฮาเลี้ยงน้ำมันใส่ฝุ่น
อืม แต่ว่าใส่ฝุ่นเฮาเฮาจักมื้อแล้วเฮาพอมันติดเฮาจังจังใส่เห็นบ่ครับฝุ่นเนี่ย
แม่นค่ะแม่น
อืม
สี่ห้ามื้อขึ้นไปมันสิขึ้นหน่อทันทีเลยนี่
โอ้บัดนี้ใส่ฝุ่นอีกด่วนว่าเว้นระยะ
ก็มัน ช่วงใหม่ๆนี่ก็อยากเร่งใส่อยู่จ้ะเพราะว่า
ติ
สองสามเดือนใส่เทื่อหนึ่งสองเดือน
ครับ
คันคือจังมันใส่เทื่อเดียวจังซี่ก็โอเคเดี๋ยวนี้คันฮู้ว่าเพิ่นสิเซาเขียวมื้อ้ใดนี่
โอ โอ้เฮาเบิ่งต้นมันเอา
แม่น
เบิ่งต้นมัน
ถ้ามันสิเซาเขียวมื้อใดเฮาก็จังใส่อีก
โอ้คันคันสมมุติว่าจังซี่นี่โอเคแล้วนี่
แต่เพิ่นยังเขียวอยู่ยังแตกหน่อขึ้นมาอยู่จังซี่จังซี่นี่
อืม อย่าเพิ่ง
ก็คือบ่ต้องใส่ง่ายจ้ะ
เออมีแต่ขายอย่างเดียวโลด
แม่น
มีแต่ขายอย่างเดียวเลยแล้วคันคันมองอันนี้มันเริ่มเหลืองเริ่มหยังคือจังซี่อันนี้ใส่ใหม่ๆนี่ครับนี่
เฮาก็ต้อง แม่นจ้ะใส่ใหม่ๆ
เริ่มสีเขียวแล้วซุมนี้ครับ
พี่นอนี่บ่ต้องห่วงหลายนี่นี่บ่อึดนี่นอนี่
อื ม อีหลีตัวละคนละแท่งขึ้นแท่งขึ้น
พี่แท่งขึ้นนี่ นี่บ่แม่นว่าเว้าเอาเด้
ปุ๋ยเคมีเขาได้ใส่บ่นี่ช่วงระยะนี้
ปุ๋ยเคมีเฮาก็หยิบใส่จักหน่อยๆ
อย่าอย่าใส่หลายบ่
แม่นจ้ะแม่น
สูตรนี้ยังครับอันนี้
มันจังบ่ มันก็แล้วแต่แล้วแต่ปุ๋ยสูตรงามเฮานี่ล่ะคุมงามๆเฮานี่ลางเทื่อมันก็แม่น
โอ้ซุ่มงาม ซุ่มเลี้ยงใบเลี้ยงต้นนี่เนาะ
จ้ะ
อืม
มันสิสวย
คันซุ่มคันซุ่มใดคันค่ากินกินหัวนี่เขาก็ใส่สูตรสิบห้า คันค่าตาแดงค่าหัวค่ากินหัวอันนี้ค่ากินให้ใบงามเด้ครับพี่น้องให้ลำต้นมันสูงมันยาวมันงามครับ
แม่น นี่นี่นี่เริ่มเดือนนี่เริ่มที่งามขึ้นนะ
โอ้ เริ่มเขียวงามเริ่มแตกแล้วครับพี่น้อง อันนี้ค่าอย่าลืมเลยครับอันนี้คือค่าเดือนหนึ่งให้ว่า สามสิบห้ามื้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะแม่น
ค่าสามสิบห้ามื้อ
สวยดีนี่จ้ะฝุ่นนอสีแท่งขึ้นมาอยู่บ่หวาดบ่ไหวเลยจ้ะหมอน
ใส่ดูครับ ใส่ดู
นั่นดินี่ดินี่เป็นแดงๆเป็นแดงๆขึ้นมาเลยจ้ะนี่
โอ้นี่ครับกำลังขึ้นกำลังขึ้น
นี่นี่
โทษครับ
จังสีนี่เห็นบ่นี่แท่งเป็นแดงๆขึ้นมานี่
อืม
นี่นี่
โอ้
มันสิขึ้นดีผลนอผลแห้งคัก
โอ้นี่เดือน
เดือนอีดีอีดอเดะนี่เดือนเดือนเดือนกว่าๆส่ำนี่
เป็นจะเหลือเสือเด้ครับพี่น้อง อืม
บ่ทันถึงอันนี้ปานใดซ้ำ
ซ้ำนี่คันเฮามีหลายก่อเฮามีเป็นร้อยก่อเฮาก็ขายได้แล้วทำรายได้ได้แล้วเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
รับเงินแล้วครับ ได้เงินแล้วครับ
เขามีเป็นร้อยก็ก็เริ่มขายได้เพราะเพราะว่าแม่ค้าพวกเขาเอานำเราประจำจั่งซี้เขาก็สิรู้ว่าข่าเรางามแล้วเดะเป็นพิเศษล่ะ
อืม ครับ
เขาก็สิสั่งตลอดจั่งใดเราก็ต้องมีให้ลูกค้าจั่งซี้นะ
แต่ว่าค่าค่ากินข่าเกษตรอย่างไงนี่แต่ว่าตลาดมีตลอด
แม่นค่ะแม่น
มีแต่บ่พอขายแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะมีแต่บ่พอขาย
เพราะว่ามันเป็นค่ากินเด้ครับ เอ่อบ่แม่นค่าแบบว่า บ่แม่นค่าว่าสิคือจังงัวงามควายงามเลยครับบ่แม่นค่าสมมุติเด้ครับนี่ อันนี้คือค่ากิน
ค่ากินค่าแพง
เออเฮาปลูกไว้เฮาขายไสก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นแนวกินของคนครับ
จ้ะ
คนอีสานบ้านเฮานี่กินข่านี่กินกับแจ่วบองก็ได้ครับจ้ำแจ่วเป๊ะๆแล้วลวกข่ากินกับก็ได้เนาะปล่อยเนาะ
แม่น
อืม
ขนาดว่าข่าอันอันนั้นมันเปิดขึ้นยังยากนะมันก็ยังแทงหน่อ
เอออันนี้ค่าน้ำนี่
แม่นมันก็ยังขึ้นยังยากยังแทงหน่อได้จ้ะผลหน่อมัน
ใช่ครับปล่อย อื
แบบมันใหญ่ซ่านะข่าตัวนี้
ม พูดแล้วครับ ขนาดว่าเกิดยากขนาดว่าเป็นยากแต่ว่าหังบ่ตาย
จ้ะ
น้ำขังเท่าไรแห่งดีอันแม่งอัตราแตกนี่
แม่น นั่นนี่แทงหน่อนั่นน่ะหน่อมันมีแต่งามๆนั่นเห็นบ่
เฮ้ยพูดแล้วครับ
เออแทงหน่อได้เดะน่ะ
เฮ้ย พูดแล้วแซงนอแล้วเด้อครับพูดแล้วนี่นี่นี่ นี่ครับพี่น้อง
ใกล้สิได้ผลแล้วโอเคแล้วจ้ะแทงหน่อแล้ว
เออ นี่คันแท่งน้องที่แสดงว่าติดแล้ว
แม่นค่ะ
ติดแล้วเรียบร้อยแล้วครับ พูดแล้วครับ
แล้วเนี่ยไม่ไกลเขาก็ฮู้ว่านอมันสั่นไปว่างอยู่นั่นน่ะ
อืม พูดแล้วครับ
ขึ้นขนาดนี้น่ะ
เบิ้งดูครับ
ใช่ไหมคะ
ใส่สุดอันนี้เขาลงไม่จะก่อกับไป
นี่บ่
รอว่าเดือนว่าสามสิบห้าหมื่น
ลงมันประมาณจักตัวแล้วบ่แม่นบ่เศร้าเศร้ากว่าสามสิบจ้ะสามสิบ
สิบ สิบกว่า เศร้าพอเศร้า เศร้ากว่าโอ้นี่ นี่ครับระยะพื้นที่ก็ทำนี่แหละครับ ที่เศร้ากว่าสามสิบก็ได้
ใกล้ละ
ครับ อีก
เดือนหน้าเดือนหน้านี่โอเคได้แทงได้จ้ะ
เดือนหน้าเนี่ยก็แท่งขายได้แล้วครับ
แม่น
สับขายแท่งขายได้แล้วครับก่อขายได้แล้ว
จ้ะ
ได้เงินเติมกันแล้วหลายแล้วแต่ว่าสวนใหญ่นี่บ่ต้องห่วงครับเดี๋ยวนี้เหลืออยู่สามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยครับพี่น้อง สวนใหญ่ครับผู้ใดอยากได้พันกะ โทรมาหาคือเก่าเด้อครับเด้อโทรมาใต้คลิปเบอร์โทรผมจะไว้ใต้คลิปให้เด้อ ครับพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งเอาอยู่สวนทั้งดีเนาะปล่อยเนาะ
จ้า
ได้หลายพร้อมกับอันนึงเอ่อป้อยก็บ่อยากให้ว่าอยากให้ส่งใหญ่หยังเกรงใจถ้าเทียส่งไปฮอดแล้วก็ว่าคือใจหน่อยแท้
นี่ค่าพื้นบ้านธรรมดามันสิผิดกันอยู่จ้ะกับค่าพันธุ์
เออ อันนี้ค่าพื้นบ้านธรรมดาบ่
แม่นจ้ะข่าแดงธรรมดาตัวนี้มันสิบ่คือว่า
เออค่าแดงธรรมดาค่าตาแดงธรรมดาเนี่ย
แม่นแม่นสิบ่คือข่าเราเป็นพันธุ์ทางในจ้ะ
เออมันมันสิต่างกันอยู่นี่ครับ
แม่นจ้ะมันสิผิดกันหลายนะ
เออสูงสุดกับซ้ำนี่แหละครับความสูงของเพิ่น
จ้ะ
ทุกมันนี่ค่ากินหัว เออซับหัวกินครับพี่น้อง
แม่น ค่าพื้นบ้านข่าแดงธรรมดานี่จ้ะแบบนี้
ค่าพื้นบ้าน ค่าตาแดงค่าพื้นบ้านอันนั้นมันค่า
ค่าน้ำ
ค่าน้ำครับปุ้ยหกแสดงแห่งดีบ่อันแม่งนี่
แม่นจ้ะถึงน้ำเท่าได้แฮ่งดี
ค่าน้ำเพิ่นเอาค่าแม่งตาแตกครับ <laughs> งามหลายพี่น้องพระอาจารย์ อันนั้นบ่ต้องห่วงครับพี่น้องบุ้ยเป็นตาสะอ่อน
อันนี้เข้าไปสิเฮาก็ฮู้ว่าหนอมันขึ้นแล้วทั้งล่างอยู่นะ
เฮาปลูกไว้ใช้ก็เป็นบ่ปล่อยคันดินคันดินคันดินแบบนี้เนาะ
แม่นจ้ะแม่น แม่น
ถึงว่าดินบ่แม่นดินคือกันกับของเฮาก็สร้าง ปลูกไว้ใช้ก็เป็นครับค่ะบ่บ่ต้องห่วงว่าสิมีเชื้อโรค
บ่บ่จ้ะ
ตัดปัญหาเลยว่าใบแดงใบใหม่ใบเป็นน้ำอื่นใบเชื้อโรคเชื้อราบ่มีเลยขออย่างเดียวคืออย่าเอาสีใส่ใส่
บ่จ้ะ มันเป็นพันธุ์มันเป็นพันธุ์เกษตรของเขาเองจ้ะ
กับปุ๋ยเคมีระวังไว้ให้ดี
แม่นค่ะ
อย่าเอาปุ๋ยยูเรียใส่
แม่น
อันหนึ่งคือยูเรียอย่าใส่
คือคือใหม่อย่างเดียวนะจ้ะ
ใหม่เลย
แม่น
คันใหม่ลงล่ำลงหากแล้วเรียบร้อย
หรือว่า
บ่ต้องไปขายเพิ่นดอกอย่าไอ้ก้นถิ่มกับป้ารถ
<laughs> หรือว่ามันสิเป็นน้ำมันใบเป็นน้ำดินก็บ่ฮู้นะค่ะแต่ว่าแต่ว่าอยู่นี่สูนบ่ได้อีหลีอันยูเรียนั่น
ครับผม
บ่อันอันพันธุ์กับอันบ่พันธุ์มันสิผิดกันนะ
อันนี้มัน เอออันนี้กอกอเก้ากอเก้ามัน
แม่น
นี่กอเก้า นะครับ กอเก้าอันนี้ก็บ่แม่นว่าสิเพิ่นก็บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดหม่องนี้เพิ่นสิเฮ็ดเอาสวนใหญ่ อันนี้มาฝังไว้ซื่อๆว่ามันมันมันว่าง
เอาฝังไว้แต่เฮ็ดเอาพันธุ์มัน
เออเฮ็ดเอาพันธุ์
จ้ะ
เออตัวที่เฮาปลูกอยู่หั่นเอาเอาซุมนี้สิไปปลูก
แม่น
อืม
จะมาเอาพันธุ์มันขึ้น
ครับ โอ
สิงามผิดกั้นหลาย
งาม งามงามครับพี่น้อง
สวยดีจ้ะ
เออ
นี่นะมันสิเป็นอันอันคันมาคัน
เบิ่งบรรยากาศรอบ
แม่นสิใส่ปุ๋ยปานใดก็บ่ขึ้นนี่อันคันคันบ่แม่นค่าพันธุ์นี่มันสิขึ้นสีนั่นตลอดนั่น
อืม โอ้อันเนี้ย
นั่นนั่นบ่พุ่นที่อยู่กอกล้วยนั่น
โอ้อันนั้นข่าแดง
แม่น
ข่าตาแดงครับ
แม่นจ้ะแม่น มันสิผิดกันหลาย นี่ก็แบบนี้
เบิ่งบรรยากาศบ้านสวนเพิ่นโลดครับโอ้ย เข้าไปทางในนี่ก็แม่น สวนใหญ่เพิ่น สวนใหญ่ สวัสดีครับพ่อลุง
อ่าสวัสดีคร
เออั
บ
อันเสียใหญ่เพิ่นมาถ่ายคลิปครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นสิพามาเบิ่งอันค่าโคมใหญ่นี่ครับเป็นตะอ่อนซ้อนแต่จักปีแล้วกัน
ข้าวผมเขาจะปลูกเนาะ
เออ
กำลังสิได้ปีเดียวนี่ละ
ที่
แม่น
ป้าเบิ่งแท่งเนาะมันแท่งเนาะอยู่บ่ลุง
อีกประมาณจัก เดือนกว่าๆนี่แหละสิประมาณขึ้นสูงกว่านี้อยู่
ที่
นอม่วนนี่สิแตกไม่สิยาวกว่าม่วนนี่เด้
มีหลายกว่าอยู่บ่
แต่ก็พุ่นหน่อยหนึง
ซุ่มเขาปลูกไว้ไหม
อ่าสิเอาไว้ขยายพันธุ์อยู่ม่วนนี่
เออแต่ว่าซุ่มนี้บ่ทันได้ขายแม่นบ่
บ่บ่
เออไว้จะเฮ็ดพันธุ์ขยายพันธุ์ซะก่อนเนาะ
แม่น แม่น ขยายพันธุ์ซะก่อนม่วนนี่
แต่ว่า อืมเปิดสะอ่อนแต่พี่น้องเบิ่งเอาโลดครับ
อีกจักสองสามปีจึงมาเอา
ครับ
<laughs> สองสามปีจึงมาเอา
แต่ว่ามันก็สิมันก็มันก็สิบ่ บ่ขยายไว้เพราะปานนั้นค่าค่าเกษตรเด้เนาะมัน
แม่นแม่น ขาม่วนนี่มันมันสิแตกนอสาอยู่
มันสิไปช้าๆอืม
นอสาก็ม่วนนี่แต่ว่านี่คือม่วนนี่มันสิยาวต่อไป
อืม ครับ
มันสิยาว
เราสังเกตหม้องใดค่าโคมค่าสังเกตหม้องใดครับกับข่าเกษตรแตกต่างกันหลายเติบอยู่บ่
แม่นตัวนี้มันจะล่ำขาวๆนะ
อืม อืม ครับ
หัวมันที่มันก็จะออกจะ
ครับ
ออกจากไงหัวมันคือแกนใช่ละ
อืม โอ้
เพราะว่ามันปลูกเลิกแน่จักหน่อยนะ
มันปลูกเล็กเนี่ย พูดแล้วครับ โอ้ขาวจันปานนะครับ
เลิกเติบอยู่เด้
อืม ครับเจ้าหัวใหญ่เห็นบ่
แม่นหัวนี่ใหญ่ใหญ่หัว้
โอ ซุ่มนี่เพิ่นซื้อขายกันเป็นกิโลบ่คือจังได มันกลายเป็นหัวเป็นหยังคือจังได เป็นกิโลเลยเนาะ
แม่น
อืม
เป็นกิโลเป็นอันนี้นี่ละหัวนี่เขาก็
อืม อืม
รสชาติมันก็สิแซ่บอยู่ดอกคือ แต่ว่าลูกลูกส่วนหลายลูกนี่สิ
อืม
มันสับต้มใส่ต้มไก่มันสิมาเอาแต่ม้วนนี่นะปกติมันสิกอใหญ่กว่านี้อยู่
โอ้คันคันเพิ่นใส่ต้มไก่เพิ่นสิเอามาซุ่มนี่
แม่น
เพิ่นสิว่าแซ่บแล้วเนาะเบิ่งส่ง
แม่นอีนางอีนางมันสับแต่ต้นนี่แหละ
อื ม
มันได้ มันสับยามใดสับ
อันนี้เลยบัดนี้เอา อันนี้มันข่าเกษตรอย่างเงี้ยตัวเมียนบ่นี่ เออแม่นแล้วครับนี่ใบกลมๆนี่ครับเอามาปลูกเพิ่งเพิ่งปลูกลงไม้ครับ
แม่น แม่น
อ่าเพิ่งปลูกลงไม้เบิ่งเบิ่งล่ำแล้วครับ เออแตกต่างกัน อันนี้ตัวตัวเมียครับพี่น้องอันอันสวนใหญ่ของเป้าไหวของลูกกำกับพุ่นละพุ่นครับก็คือตัวผู้นะพุ่นลุงเนาะ
ขนมมันสิแตกหนอหลายซะนะ
แตกนอหลายครับบ่เพื่อนนอนนี่บ่ต้องห่วง
แม่น
เออ จนว่าโอ้ยยังงามเลยถอนกูสิค้านเฮ็ดบัดนี้ <laughs>
ส่งเพิ่นอยู่
ยังงามเลยถอนค้านเฮ็ดเมีย
ก็ส่งเพิ่นอยู่
<laughs> อ่าอ่าคลิปนี้ขอขอบคุณหลายเด้อครับขอขอบคุณหลายเด้อคุณลุงกำเนาะครับผู้ใดสนใจก็อ่าเบอร์โทรคือเก่าเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมไว้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผม ครับผม ครับผม